ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ฟังจากชื่อพี่ฟังแล้วทำไมมันบื้อจังแต่คนเขาเรียกไปพอรอบต่อไปคงไม่มีชื่อมันนะ มันถึงเวลาที่กูถีบให้ลงเหวกูขีดเส้นใต้เวทีเอาไว้ที่คำว่าล้มเหลวเว้ย ไม่โคตรเฟลต้องไปเจอของเหลือใช้พี่เป็นเหมือนเศษขี้ที่ยุคเก่าเขาเหลือไว้อะ อย่าเข้ามาใกล้ระวังกูจะถีบพี่ไม่ต่างจากลิเวอร์พูลที่จมอยู่แต่กับอดีต อย่าคิดเป็นเรื่องเล่นแต่สุดท้ายจะกลายเป็นเครื่องเส้นมาแล้วพี่เหมือนโปเกมอนที่คนเขาพากันเลิกเล่นเลิกแรปเราหลดแต่ไปเล่นแต่ลกคอยแจกขำรู้แล้วที่แรปกากาของพ่อสันนิบาตแม่งแดกหำไม่ซัด โย โยโย โย โย
Okay, let's go.
มึงแรปมานานนมแต่ไม่มีคนเอาเข้ามาสนใจเพราะสไตล์เป็นโง่งมตลาดนัดพัดพงไม่มีอยู่ถมไปไงเฮีย
โอเค โอเค ขอเสียงให้โอ๊คหน่อย
ไอ้ โอ๊กกันเหรอ งั้นเดี๋ยวมาเจอกับเวจีดีกว่าเว้ย
ได้เลย
งั้นจัดมาเลยเว้ยเวจีเพื่อน
เราพร้อมแล้วขอเสียงให้เวจีด้วย
Yo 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 Rap Is Now ซีซั่น3พร้อมยังขอเสียงหน่อยดิ Yo ช่วยพูดตามได้ป่ะ เมื่อกี้มันยังไม่ชัด Yo Yo เย็ดแค่ขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่ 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 Yo ไอ้น้องเอ้ย มึงยังไม่เฟี้ยวอ่ะลำธรรมดามึงทำมึงเลี้ยวอ่ะ มึงเหมือนอาหารมาให้กูเคี้ยวอ่ะกูไหลไปตรงการประปาแต่มึงนั้นไหลไม่อยากจะเยี่ยวนะอย่าดีกว่าโอ๊คมึงมันยังไม่เจ๋งไม่เจ๋งไอสัตว์ทำเป็นเก่งเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเอ๋ง อย่าดีกว่าโอ๊คสไตล์ของมึงมันโคตรอ่อนเดี๋ยวกูจะคิกแม่งลงในเข่ง อย่าดีกว่าโอ๊คกูขอให้มึงรวยขอให้ถูกหวยแล้วก็ขอให้คุยอย่าดีกว่าโอ๊ค skill ของมึงสะทุนพัดเป็นพายุไต้ฝุ่นพัดให้ไปใต้ถุนอย่าดีกว่าโอ๊คกูทำมึงแหลกกลายเป็นจุนจุนมาฟักกูยิงมึงสักทุนอย่าดีกว่าโอ๊คไอ้หลุยไอ้เหี้ยนี่มันทำเป็นคุยน่ารำคาญมันทำเป็นซุย อย่าดีกว่าโอ๊คไอเอ็มไอเอ็มไอ้เหี้ยนี่มันอ่อนเดี๋ยวกูสดสดให้มึงแบบไม่ต้องผ่อนอย่าดีกว่าโอ๊ค skill มึงยังธรรมดาอย่ามามีปัญหาถ้ามึงยังไม่มีปัญญามาฟักก็อย่าดีกว่าโอ๊ค
เวจี โอ๊ค โอ๊คมึงโอเคเปล่าวะ เอาไหวนะ เอาไหวนะ
ไหวหรือเปล่า ยอมแพ้ได้นะโอ๊ค
ยอมเลยเปล่าไม่เอาดิไม่อย่างนั้น
ยอมได้ไงอ่ะ
โอเคงั้นไฟเนี่ยเป็นของมึง
ขอเสียงให้โอ๊คหน่อย
โยโย โย โย คุยแล้วได้แค่นี้ไปตายไปจะด่าอะไรก็เชิญเลยเอาที่มึงสบายใจอ่ะ คุยแล้วก็ไปจูนเหรอมึงไว้ตรงผมแบบนี้มึงคิดว่าเป็นพี่ตูนเหรอไอ้สัส ยัดแม่ก่อนแล้วคนคิดสักนิดเห็นมึงแล้วแบบควายๆแล้วแม่งเสียดายนะชิ้นสวิฟว่ะ แล้วที่กูด่ามันยังน้อยไปแต่กูไม่อยากด่าแรงคนแก่แม่งจะน้อยใจ เรื่องแถวที่ผมต้องชวดมาแต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปอาบอบนวดกัน ส่วนเรื่องเมียพี่ไม่ได้กลัวจะผิดใจเพราะของพี่เล็กนิดเดียวสาวๆก็คงไม่ติดใจอ่ะ มัน